สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่เพ็ญจะพาไปเก็บผักป่าค่ะกำลังขึ้นใหม่ กรอบมากหักมันมือเลยค่ะเพื่อนๆ มากับเพื่อนค่ะวันนี้
เนี่ยพอออกใบเยอะก็ไม่มีผลนะนี่
เออ เฮ้ยเก็บมัน กรอบมากเลย ใช่ เออ ไม่ใช่ มันอันเดียวกันนี่แหละ
นั่นแหละแต่คนมันเยอะ ขี้เกียจล้าง
เก็บมันนะ นางเปาะแปะเปาะแปะของพี่ปิยะ <laughs> อืม
กูของ จังเพลงพากินเนี่ยผักกูดค่ะว่า
กินได้
รู้กินไม่รู้กี่ปีแล้วอะ
เออกินได้
ผัดน้ำมันหอยโอ้โหโอ้โห ติดใจตัวคือพระเกษตรอะ
อืม
คือพระเกษตรแหละ พูดถึงอะนะ
จ้ะ
จันเพนเขาไปต้มอะไรนะต้มต้มต้มทางเหนือนะ
จ้ะ เนี่ยพี่อ่อนๆไม่เอานี่
ขนมันหลาย
โอ้ยอ่อนๆนะมันอู้นี่
มันยังอ่อนค่ะมันขนหลายถ้ามันออกมาหน่อย เครื่องบินทหารป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู <laughs> เอออย่างเงี้ยมันสูง
พอมันมีออกมาใบมันขนมันก็ไม่เยอะนะ
เออใช่
ถ้ายังไม่ใบแล้วขนมันเยอะ
ใช่
ล้างแล้วโอ้โห
ล้างยาก
เกลียดล้าง
ไม่หมดไม่เสร็จสักที
ผัดน้ำมันหอยแซ่บๆเลยแกงส้มจะไปซื้อปลามาแกงส้มมีผลหลาย เอาไปปลายมัน แต่ว่าไปใส่น้ำมันก็ออกอยู่ได้ละขน ออกไวอยู่ใส่น้ำ
เออ
มันจะค่อยบ่อันขนหลายบ่ล้างง่ายที่มันออกใบน้อยๆอ่ะ
เออ เออ
แต่ใส่น้ำมันก็ออกได้ล่ะออกง่ายอยู่
จ้ะ เออ
พูดถึงก็ได้
อืม
ใส่น้ำแป๊บเดียวมันก็ฟูออกมันลอยออกจังซี่นะจานเพชรได้เก็บเยอะเลยแหละแช่น้ำเอาเพราะมันออกง่ายอยู่ล้างบ่ยากหรอกมาเด้อกินผักหน้าฮ้อนกินผักหน้าฮ้อนนอร์เวย์เด้อบ้านเฮาบ่มีเด้มีบ่บ้านเฮามีบ่อาจสิมีบ้านเฮาก็มีผักกูดอยู่เด้ล่ะบ้านเฮาก็มีอยู่ดอกในป่า
เห็นแต่แขนเสื้อเก็บไม่เห็นผักหน่อยเห็นแต่แขนเสื้อเออหันทางผักมาให้เห็นหน่อย
เอาตัวนี้ก่อน
ต้นไหนอีก
ล้างง่ายล้างยากที่มันนั่นมันล้างยาก
เออเอ้ยงามงาม
หลงแม่เหรอลูกผู้ใดแอมหลงคักละ แต่ว่ามันล้างออกง่ายอยู่เด้อขูดออกก่อน
เออ
ขี้คร้านล้างมันเป็นหยังดอก เนี่ย มันทันหล่นเนาะเนี่ยแป๊บเดียวก็หล่น อวบ โอ้ยหล่นง่ายอยู่ ล้างง่ายอยู่ล้างง่ายอยู่
อืม ก็พากันเก็บไปเรื่อยๆก่อนเด้อบัดนี้ พอดีว่าสิลงไปก่อน
ใส่ก่อน
ยาวๆมันก็ไม่มีขน
เออยาวๆมันหล่นไง
อืม
มันขนไม่มี
เออ
เอายอดยอดมัน
สองไม้สองมือแล้ว
เนี่ยออกมาขนหน่อยใช่ไหมออกมา นี่หน่อยขนมันก็หาย
เออ
บาน ถ้ากินแซ่บไปทางสิ ล้างง่ายน้ำ ผัดน้ำมันหอยแซ่บเพื่อหยังตัว